เพลงไว้หนึ่งเพลงแทนคำอำลาและคำขอบคุณต่อคนไทยทั้งประเทศ และนี่คือเพลงสุดท้ายของเกตบนเวที The Star ครั้งหนึ่งเราเคยรักกันครับ
ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ ช่วยเกดร้องไปด้วยนะคะ เธออาจเหนื่อยกับสิ่งที่เรานั้นเป็นอยู่ ใครก็รู้ว่าเรานั้นคงไปกันไม่ไหว เธอรู้ไหมว่าควรทำอย่างไร ในหนทางที่เรายิ่งเดินยิ่งไกล เธอคือช่วงเวลาที่ดีที่สุด แต่ทุกๆอย่างต้องหยุดไว้เพียงแค่นี้ ไม่มีอีกแล้วที่เราได้เคยมี ไม่มีช่วงเวลาที่แสนดี ให้เธอนั้นได้จำว่าครั้งหนึ่งเรานั้นเคยรักกัน เรานั้นเคยได้พบกัน แม้ว่ามันจะหมดไปในวันหนึ่งหากเธอบังเอิญได้พบใคร ฉันก็คงไม่เสียใจ ปล่อยให้เธอไป ฉันไม่เป็นไร ให้เธอได้จำเอาไว้ว่าเราเคยรักกัน ไม่ว่ามันจะนานเท่าไรยังจดจำ ทุกเรื่องราวระหว่างสองเราครั้งก่อนนั้น ขอบคุณฟ้าที่เราได้เจอกัน จะเก็บมันไว้ข้างในส่วนลึกของหัวใจ ให้เธอนั้นได้จำว่าครั้งหนึ่งเรานั้นเคยรักกัน เรานั้นเคยได้พบกัน โอ้ แม้ว่ามันจะหมดไปในวันหนึ่งหากเธอบังเอิญได้พบใคร ฉันก็คงไม่เสียใจ ปล่อยให้เธอไป ฉันไม่เป็นไร ให้เธอนั้นได้จำว่าครั้งหนึ่งเรานั้นเคยรักกันเรานั้นเคยได้พบกันโอ้ แม้ว่ามันจะหมดไป ในวันหนึ่งหากเธอบังเอิญได้พบใคร ฉันก็คงไม่เสียใจ ปล่อยให้เธอไป ฉันไม่เป็นไร และฉันจะจำเอาไว้ว่าเราเคยรักกัน โอ้ ฉันรักเธอ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เกตจินภักดิ์เปียกลิ่นครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับเชื่อว่าพี่ๆทั้งสามท่านนะฮะน่าจะมีอะไรอยากจะฝากถึงเกดด้วยเนาะ
ค่ะ
ขอเชิญพี่เพชรครับ
ก็ <coughs> เสียดายนะครับ แล้วก็เสียดายมากยิ่งกว่านั้นคือคำว่า เก่งไม่ได้มอบให้เกดเลย นะครับทั้งที่พี่อยากจะมอบให้ใจจะขาด นะฮะ ก็คงเป็นเพราะว่า เกดไม่ก้าวข้ามพ้น เรื่องความกดดัน ที่ตัวเองต้องรับอยู่ตลอดเวลา ก็แต่พี่เชื่อว่าคนที่มีความสามารถอย่างเกดนะครับ จะมีที่ให้เดินและยืนอยู่ในวงการนี้ แน่นอนถึงแม้ว่า เกด จะ อาจจะไม่ได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจของประชาชน คนไทยทั้งประเทศ ได้มากเท่าที่ควรนะครับแต่พี่อยากจะบอกว่าเกดอยู่ในใจพี่ นะครับ เพราะว่า ตลอดมาตลอดทั้งชีวิตในการทำงานพี่ชื่นชมคนที่เก่ง นะครับ เพราะฉะนั้นก็จงพยายามต่อไปแล้วก็ อยากจะบอกอีกนิดนึงว่าวันนี้ต้องโทรศัพท์ทางไกลไปที่อังกฤษไปบอกลูกชายว่า คนที่เขาเชียร์ ไม่ได้ไปต่อ โชคดีครับเกดพี่เป็นกำลังใจครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับพี่เพชรครับพี่มาร์คครับ
เห็นความพยายามของเกดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความตั้งใจการฝึกซ้อม แล้วก็อะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่อยากจะให้ถึงความฝันที่ตัวเองฝันเอาไว้ ให้อยากได้เหมือนกับสิ่งที่พี่สาวเคยทำ มันก็เป็นเรื่องยากอยู่พอสมควรนะ กับว่าในบ้านหลังหนึ่งจะมี The Star ได้ถึง2คน พระเจ้าคงแบบว่าไม่ให้ทิปขนาดนั้นนะ ดังนั้นแต่ว่าเขาให้มาเพียบพร้อมมากเลยอะ เกดมีเพียบพร้อมมากเลยมีความรักเต็มเปี่ยมเลยถึงแม้จะครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบแต่ว่าความรักนี่ 100% เต็ม จากแม่จากพี่สาวจากคนรอบข้างซึ่งอันเนี้ยมันทำให้เกดเนี่ยมีความอบอุ่นทุกๆครั้งเลยที่เวลาร้องเพลงเราจะเห็นได้อย่างชัดเจน เกดมีคนช่วยสนับสนุนนะคะและพี่ก็คิดว่า คนที่จะสนับสนุนเกดเนี่ยก็คงจะต้องเดินหน้ากันต่อไป คิดว่าเราคงจะได้พบกันแน่ๆในแวดวงบันเทิง นะคะเกดอาจจะต้องไปเป็นนักร้องไปร้องเพลงกันอยู่ต่อไป ปล่อยให้ไอ้สี่คนนั้นมันฟาดฟันกันต่อไปเถอะ
ฮะ
จะแห้งขนาดไหนเนี่ยที่เวทีเนี่ย มีแต่ผู้ชาย ไม่มีดอกไม้สวยๆเลยเนาะแต่มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะไปเหอะไป <laughs> โอเคขอให้โชคดีนะคะเกดค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่หมา พี่โจครับ
ก็คงต้องขอชื่นชมครอบครัวก่อนนะครับที่ว่าพี่น้องรักกันขนาดนี้ตามหลักจริงๆแล้วครอบครัวไหนที่พี่น้องรักกันถือว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับแล้วก็เกดจำไว้อย่างหนึ่งว่าเกดเป็นตัวแทนของตระกูลเปียกินที่บอกให้ประชาชนทั้งประเทศรู้ว่าตระกูลฉันร้องเพลงเพราะ แน่นอนอันนี้สำคัญมากนะครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำเกดทำทุกอย่างที่ตามความฝันของตัวเองแล้วอันนี้มันจะไปถึงไหนมันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตโชคชะตาเรากำหนดวัดไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือว่า ในการที่เกดร้องเพลงมาถึงขนาดนี้ทำมาขนาดนี้นะครับแล้วก็สู้กับ มรสุมชีวิตพายุโอ้โหพี่ไม่รู้เลยพี่เพิ่งรู้ตะกี้นี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเกดแล้วเกดออกมาด้วยสีหน้ายิ้มขนาดนั้น มันจะมีสักกี่คนที่ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเกดเนี่ย พร้อมจะออกมายิ้มให้กับประชาชนเห็นว่าฉันไม่รู้สึกอะไรเลยพี่ยังรู้สึกแทบตายตะกี้นั่งอยู่3คนนะครับก็ต้องบอกว่าขอพูดคำโบราณที่ว่าหลังจากพายุมาแล้วเนี่ยฟ้าหลังฝนจะสวยเสมอ นะครับจำไว้ว่า ใครก็แล้วแต่ในตระกูล The Star ถ้าออกวันที่4 เมษายนดังทุกคน
ขอบคุณครับพี่โจนะฮะ
ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้การแข่งขันยังต้องดำเนินต่อไปนะครับผมและเราเหลือผู้แข่งขันอยู่เพียงแค่4คนแล้วครับคะแนนของพวกเขาตอนนี้เป็น0เราเริ่มรับคะแนนในรอบใหม่ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปส่งคะแนนคุณไปได้ทั้งทาง SMS และหมายเลขดอกจัน4998ครับผม
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็การแข่งขันในสัปดาห์หน้านะครับโจทย์เพลงอะไรครับคุณแฟรงค์
โจทย์เพลงโอ้โหได้2เพลงอีกแล้วจ้า
ใช่แล้วนะฮะ
หนึ่งเพลงคือการร้องคู่กับศิลปินจาก The Star ครับ
จะเป็นใครติดตาม
และอีกหนึ่งเพลงจะเป็นเพลงจากศิลปิน The Star ครับโอ
ใช่นะครั้บเอา
สัปดาห์ของ The Star เลยทีเดียวนะครับผมสัปดาห์หน้าติดตามกันให้ดีครับถ่ายทอดสดเวลา
ใช่แล้วนะ
3 ทุ่มครึ่งทางบริษัทนายทีวีแห่งนี้ครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โจ้พี่ม้าพี่เพชรด้วยครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมในห้องส่งและท่านผู้ชมทั่วประเทศครับขอบคุณมากครับ
ครับและติดตามนะฮะรายละเอียดข่าวสารของ The Star ได้ที่เว็บไซต์ thestar.gmember.com นะฮะรวมถึงอีกทางหนึ่งนะครับที่ icoke.co.th ด้วยครับ
ครับผมวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ับ ขอขอบคุณ Clean and Clear Acne Kit ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดผลิตภัณฑ์ Rejoice แลคตาซอย Extra 300 Toyota Yaris ใหม่แบรนด์ซุปไก่สกัดรสกลมกล่อมและเครื่องดื่มโค้ก
ฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม
ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือ